トラックメーカー。 Clap hands。トラックメーカー。 Clap hands。トリガーメーカー。
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองระดับอนุบาลและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูมีข่าวประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการเตรียมความพร้อมในการเปิดเรียนในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ ระดับอนุบาลจัดการเรียนการสอนแบ่งเป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มที่หนึ่งจะเป็นเด็กผู้ชายนะคะ จะเริ่มมาเรียนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ค่ะ และกลุ่มที่สองเป็นเด็กผู้หญิงค่ะ เริ่มมาเรียนวันที่ สอง กุมภาพันธ์ค่ะ
นี่เป็นตัวอย่างการมาโรงเรียนของเด็กๆนะคะ ผู้ปกครองและเด็กเมื่อมาถึงโรงเรียนจะต้องวัดอุณหภูมิและกดเจลล้างมือทุกครั้งก่อนขึ้นอาคารเรียนค่ะ เมื่อเด็กวัดอุณหภูมิกดเจลล้างมือแล้ว เด็กๆจะต้องเดินผ่านพรมที่มีน้ำยาฆ่าเชื้อ สวัสดีคุณครู และถอดรองเท้าก่อนขึ้นอาคารเรียนค่ะ เมื่ออยู่ในห้องเรียน เด็กๆจะนั่งตามจุดที่คุณครูกำหนดให้ โดยมีการเว้นระยะห่าง รวมถึงการเข้าแถวหน้าชั้นเรียนและรับประทานอาหารด้วยค่ะ ภายในห้องเรียน เด็กๆจะมีของใช้ส่วนตัวเป็นของตนเอง เช่น ดินสอ ยางลบ สี และดินน้ำมัน เป็นต้นค่ะ เมื่อถึงเวลานอน เด็กๆจะต้องปูที่นอนโดยเว้นระยะห่างนะคะ เวลานี้เป็นเวลาที่เด็กจะได้ผ่อนคลายโดยการถอดแมสค่ะ
คุณครูจะพาเด็กๆไปล้างมือด้วยสบู่ทุกครั้งก่อนและหลังการทำกิจกรรมค่ะ
กำหนดเวลาเลิกเรียนของระดับอนุบาล อนุบาลหนึ่งเลิกเรียนเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที อนุบาลสองเลิกเรียนเวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบนาที อนุบาลสามเลิกเรียนเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที โดยผู้ปกครองสามารถหย่อนบัตรในตะกร้าที่ทางโรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้ค่ะ เมื่อถึงเวลาเลิกเรียนผู้ปกครองสามารถนำบัตรมาหย่อนใส่ตะกร้าที่ทางโรงเรียนจัดเตรียมไว้ให้ จากนั้นพี่เลี้ยงจะมานำบัตรไปส่งให้กับคุณครูประจำชั้น และส่งน้องกลับบ้านค่ะ ที่สำคัญผู้ปกครองอย่าลืมวัดอุณหภูมิและเจลล้างมือด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆกลับบ้านแล้ว คุณครูและพี่เลี้ยงจะทำความสะอาดของเล่นของใช้ และพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อทุกวัน ภายในห้องเรียน บริเวณหน้าห้องเรียนและอาคารโดยรอบ ดังนั้นจึงขอความร่วมมือผู้ปกครองมารับนักเรียนตามเวลาที่กำหนดไว้ค่ะ ทางโรงเรียนขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองเตรียมของใช้ส่วนตัวให้เด็กๆดังนี้ค่ะ หนึ่ง หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย และมีสำรองติดในกระเป๋ามาด้วยนะคะ พร้อมสายคล้องแมสค่ะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เด็กๆวางทิ้งไว้ค่ะ สอง แก้วน้ำหรือกระติกน้ำ สาม ผ้าเช็ดหน้า สี่ เจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถผ่านพ้นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยความรักและความปรารถนาดีจากระดับอนุบาลโรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ค่ะ ขอบคุณค่ะ